นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เราซึ่งยังเป็นฆราวาสผู้อยู่ครองเรือน ยังบริโภคกาม พึงพอใจในกามคุณห้า คือ สุขที่เกิดจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่น่ารักใคร่ น่าพอใจอยู่ จะมีหลักในการใช้จ่ายทรัพย์ อันเราหามาได้โดยธรรมด้วยความยากลำบากอย่างไร จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเราเอง หลักในการใช้จ่ายโภคทรัพย์ที่เราได้มาโดยธรรมมี 4 ประการ คือ 1. เลี้ยงตนเอง มารดาบิดา บุตรภรรยา ญาติมิตร ให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง 2. ปิดกั้นอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟ น้ำ โจร หรือทายาทที่ไม่เป็นที่รัก 3. นำทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรม ทำพลีกรรม 5 ประการ คือ 1. สงเคราะห์ญาติ 2. สงเคราะห์แขก 3. สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว 4. ช่วยชาติ 5. สงเคราะห์เทวดา และ 4. นำทรัพย์ที่ตนหามาได้โดยชอบธรรม ตั้งไว้ซึ่งทักษิณาอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้อยู่ในขันติและโสรัจจะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คหบดี อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำกรรมในหน้าที่ 4 ประการ 4 ประการอย่างไรเล่า 4 ประการในกรณีนี้ คือ 1. อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการเลี้ยงตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารท่านทั้งสองให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตร ภรรยา ทาส และกรรมกรชายหญิง ให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก 2. อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการปิดกั้นอันตรายทั้งหลาย ทำตนให้สวัสดีจากอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร หรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สอง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก 3. อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการกระทำพลีกรรม5ประการคือ สงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์แขก สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ช่วยชาติ สงเคราะห์เทวดา นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สามอันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้ว โดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก 4. อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ซึ่งทักษิณา อุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะ ผู้ฝึกฝนทำความสงบ ทำความดับเย็นแก่ตนเอง อันเป็นทักษิณาทานที่มีผลเลิศในเบื้องบน เป็นฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทน เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี อริยสาวกนั้นย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำกรรมในหน้าที่ 4 ประการเหล่านี้ เมื่อเรารู้หลักการในการใช้โภคทรัพย์แล้ว ก็ควรปฏิบัติธรรมอีก 4 ประการ เพื่อเป็นฆราวาสผู้ครองเรือนที่เลิศที่ประเสริฐกว่าคนทั้งหลาย นั้นคือ 1. แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด 2. ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ 3. แบ่งโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ 4. ไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญา เป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คหบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำด้วย แบ่งโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่ คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญในฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดี กามโภคีจำพวกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ ชั้นหัวหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลาย เหล่านั้นข้อนี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้น ฉันนั้นแล สาธุ